สวย น่ารัก เซ็กซี่ ทำไมยังโดนเทอีก เป็นการลบซีนที่เรียกได้ว่าลำบากใจที่สุดในชีวิตครั้งหนึ่งเลยครับ M. Night Shyamalan นะครับผู้กำกับ Sixth Sense นะครับบอกไว้ว่าหนังที่ดีเนี่ยนะครับบางครั้งก็ต้องยอมที่จะตัดช็อตที่เสียดายที่สุดออกไป ถ้าช็อตนั้นทำให้หนังยืดยาว หรือทำให้หนังไม่ดีเท่าที่ควรนะครับก็เรียนรู้จากเขามานะครับก็ถึงใช้เหตุการณ์เดียวกันนะครับใช้สิ่งที่เรียนรู้มามาใช้กับงานงานนี้ครับ
เอายังอ่ะ
มาเลย
เป็นเรื่องราวของเปียโนที่ถูกหั่นครึ่งนะครับพี่หนึ่งจักรวาลและก็พี่โต๋ ศักดิ์สิทธิ์นะครับร่วมบรรเลงเพลงไปพร้อมๆกันโดยอยู่ต่างที่กันซึ่งวันนี้นะครับทาง Munk Production แล้วก็ ais แล้วก็ huawei เนี่ยเราก็จะมาร่วมกันจารึกประวัติศาสตร์กันครั้งนี้นะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่าไม่เคยมีใครทำมาก่อนเลยเริ่มจากนะครับก็ต้องขนเปียโนมาจากประเทศจีนนะครับเปียโนที่หั่นครึ่งแล้วเนี่ยนะครับโอ้โหขนมาที่บริษัทผมแล้วก็ยกไปที่อยุธยานะครับอีกที่หนึ่งวางอยู่ที่ช่องนนทรีครับเปียโนเหล่านี้นะครับเป็นเปียโนที่ถูกหั่นครึ่งมาเพราะฉะนั้น performance เนี่ยมันจะไม่เหมือนเปียโนทั่วไป 100% ต้องมีการจูนนะครับไม่ใช่ใครๆก็จูนได้นะครับต้องเป็นมืออาชีพเท่านั้นที่มาจูนคนจูนต้องโทรไปหาที่เมืองจีนเลยนะครับว่าจูนยังไง setting ยังไงเนี่ยนะครับไม่ง่ายเลยทีเดียวครับ นี่แหละผู้กำกับเราพี่ต้นนะครับเครียดมากปกติยิ้มเห็นฟันตลอดนะครับวันนี้นะครับโอ้โหคิ้วผูกโบตลอดเลยเพราะว่าเป็นงานที่เครียดมากนะครับต้องโอ้โห merge ทุกอย่างทำทุกอย่างให้มันได้ตรงเวลาทีมงานทุกคนนะครับพี่บีพี่เฮาพี่อุ้ยพี่ทุกคนเนี่ยนะโอ้โหนี่ก็คือพี่ไก่ของเราเองครับสุดยอดจริงครับวันนี้ ซึ่งการเล่นก็ไม่ต้องห่วงอยู่แล้วนะครับพี่โตกับพี่หนึ่งนี่มืออาชีพอยู่แล้วแต่วันนี้ที่ผมจะมานะครับที่น่าสนใจมากก็คือว่ามันไม่ใช่แค่2คนนี้ครับเราเตรียมนักแสดงสมทบมาเรียกได้ว่าจัดเต็มมากแบบ5ดาวเลยคือคัดนักแสดงสมทบมามีการ train มีการซ้อมมีการคัดเลือกว่าใครจะอยู่ในฉากไหนแต่งตัวยังไงธีมสียังไงมีการมาฝึกซ้อมมีการตัดชุดให้เลยทีมนักแสดงสมทบเรามีเด็กด้วยนะครับน้องมิ้งคนนี้น่ารักมากเลยนะครับมาซ้อมกับเรานะครับ ไปซื้อรองเท้าคู่ใหม่เลยเพื่อมาใส่งานงานนี้นะครับเสื้อผ้านี่ก็คือจัดงานนะครับเตรียมมาให้อย่างดีเลยนะครับ
ปีนสวัสดีครับ
นี่เลยพี่มังผมก็มาแล้วนะครับโอ้โหมาสายกับเพื่อนเลยไม่ใช่ครับมาพอดีพอดีนะครับนี่เลยน้องแครอลคนนี้นะครับ
พี่คะพี่คะพี่คิดอะไรกับน้องอยู่ใช่ไหมคะ
น้องแครอลนะครับโอ้โหมาคนแรกเลยนะครับแล้วก็มานั่งรอนะครับเพราะว่ามันจะมีช็อต insert อะไรต่างๆด้วยนะครับเผื่อใช้ตรงนั้นตรงนี้นะครับ
ไม่ต้องยิ้มตลอดเวลา
มองคุณแม่ได้มองคุณแม่ได้ มีขาอย่างนี้ได้
ตอนก่อนที่จะถ่ายเนี่ยนะครับเราไป scout ที่นะครับเรียบร้อยแล้วเราก็เห็นนะครับมีป้ายโฆษณาขึ้นมาเนี่ยนะครับโอ้โหทำให้เราต้องมานั่งแบบว่าขึง green นะครับเอาสีเขียวๆขึ้นมาเพื่อเราจะไปลบออกทีหลังนะครับลบออกนิดหน่อยไม่เป็นไรหรอกครับแต่นี่มันเป็นเหมือนมิวสิกวิดีโอเลยเป็นนาทีนาทีซึ่งก็จะใช้เวลาเหนื่อยมากและนานมากจริงๆครับในการลบออก location 2ที่ที่เราได้มานี่นะครับถือว่าเป็น location ที่สวยแล้วก็ยากมากเลยที่จะได้มาแบบนี้นะครับถือว่าน้องบีน้องจี๊บนี่เก่งจริงเลย เช็คมาแล้วนะว่าฝนจะตก 20% 20% ที่ว่าตกจริงด้วยดูสิ ต้องหยุดกองนะครับ พี่โตต้องเข้าไปพักแล้วก็ต้องคุมกล้องแล้วก็คุมเปียโนดูสินะไปดูบรรยากาศ ตอนแรกเราถ่ายตรงกลางเลยนะ ตอนนี้เราย้ายไปอยู่ที่มุมนะครับ แต่เราก็จัดไฟหรอกซึ่งมันก็ออกมาสวยเหมือนกันนะ ตอนนี้ก็พี่โตก็พักอยู่ในกองนะครับ นวดอยู่นี่มีทีมนวดให้ บอกได้ปะเนี่ย
แดดจ้าฝนตกนี่แบบ
ถ้าสงสัยนะครับว่าวันนั้นผมก็เอาไปเลนส์เดียวเลย คือเอาเลนส์135 f 1.8 เพราะรู้ว่าต้องถ่ายอยู่ห่างๆ เข้าใกล้พี่โตไม่ได้นะครับ ก็อยากได้ช็อตแบบ tele สวยๆนะครับ หลังละลายละลายหน่อยนะครับ นี่ อ้าวพี่โตก็ดูดูมังเหมือนกันนี่ครับ
อ๋อนี่คือรายการที่ต้องตามมาถ่ายครับ
ด้วยครับด้วยครับ
ทำไมอ่ะผม
เนื้อเรื่องก็เป็นการที่เล่นอยู่คนละที่นะครับ แต่เหมือนอยู่ใกล้กันมากเลยโดยผ่านด้วยระบบของ huawei ตัวใหม่เนี่ยนะครับวิดีโอตัวนี้นะครับ คนดูไปแล้ว 6-7 ล้านคนใน YouTube นะครับ ก็ภูมิใจมากนะครับ ทีมเรามันก็เป็นการเชื่อมกันด้วยสัญญาณที่คงที่นะครับของ ais โอ้โหขายของให้เขาอีก โอ้โห แต่ที่คนไม่รู้ครับ ก็คือว่าเราต้องตัดช็อตที่เป็นนักแสดงสมทบออกเกือบทั้งเรื่องเลย เพื่อให้หนังมัน smooth ขึ้น เราเตรียมการมาอย่างดีก็ตามที่เราเล่าไปเนี่ย น้องๆทุกคนเหนื่อยมากมาตั้งแต่เช้ากว่าจะถ่ายกันเย็นหมดเลยนะครับ ตัดทิ้งเกือบทุกช็อตทุกซีนเลย บางครั้งมันก็จะมีทางเลือกนะครับว่าจะใส่ไปบางส่วน หรือจะใส่ไปเยอะหรือจะไม่ใส่เลย ตอนนี้เราคิดว่าเนื่องจากพี่โตและพี่หนึ่งจักรวาลเนี่ยค่อนข้างที่จะเอาอยู่อยู่แล้ว เราเลยมีการตัดสินใจนะครับมีการประชุมกันระหว่างที่ตัดต่อกันเนี่ยว่าหนังจะ smooth กว่า และเล่าเรื่องได้เคลียร์กว่า ถ้ามีแค่พี่โตกับพี่หนึ่งครับนักแสดงสมทบก็มีอยู่นะครับแต่อยู่ไกลมากๆเลย ผมจะมีเวอร์ชันนี้ให้ดูนะครับ ถ้าเกิดเป็นเวอร์ชันที่มีนักแสดงสมทบ กับไม่มีนักแสดงสมทบ side by side ให้ดูเลยก็ได้ว่าเป็นยังไง
เชื่อมคุณให้ใกล้กัน ais 5G เครือข่ายที่ดีที่สุด และ huawei mate 40 pro ที่สุดของการเชื่อมต่อ ที่สุดของสมาร์ทโฟน พร้อมรับข้อเสนอสุดพิเศษบนเครือข่าย ais 5G
สุดท้ายเราก็สรุปว่าเห็นแบบไกลๆดีกว่า เพราะว่าเนื้อเรื่องสำคัญที่สุดนะครับ เป็นเรื่องที่มาของน้องแครอลที่ผมสัญญากับน้องว่าน้องจะได้เด่นสง่าในหนังตัวนี้นะครับ น้องแครอลก็โกรธผมมากไม่คุยกับผมแล้วนะครับ ตอนนี้นะฮะโหยโกรธขนาดนี้เลยเหรอรับสายหน่อยครับ ยังไงก็ตามนะครับ ลูกค้า happy เราก็ happy ครับ อาหารเราก็มีจัดพิเศษสำหรับลูกค้าที่พิเศษของเราด้วยครับหนึ่งผลงานนะครับที่เราภูมิใจกันสร้างสรรค์มากนะครับ เตรียมการกันอย่างดีนะครับ เหนื่อยมากเลยอยู่กัน 2 จังหวัดนะครับโอ้โหเล่นเปียโนพร้อม ๆ กัน แล้วตัดออกมาใช้เวลา post production นี่นานมาก ๆ เลยนะครับ ถือว่าเป็นผลงานระดับ international อันหนึ่งระดับโลกเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าจะไปเปิดต่างประเทศด้วย ก็ถือว่าลูกค้าได้งานที่ดีออกไป และเราผลิตงานที่เราก็ภูมิใจออกไปนะครับ ไหนๆไม่ได้ออกในหนังละ ตอนจบมา bye bye พี่เขาหน่อยมา
เบาได้เบานะคะ สับไข่ให้ด้วยนะคะ
สับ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 ไข่เยอะๆนะคะ ฝากช่อง domunk ไว้ในอ้อมอกทุกๆคนด้วยนะ
อันนี้อัดไปด้วยเหรอ
กล้องดีๆจะค่อยมีความหมายเชื่อคุณนั้นยังไม่เข้าใจ ปรับ FISO Auto Bokeh หรือหลังละลายบ้างก็ได้ ชัดลึกก็ลองปรับดู ชัดตื้นมันก็เรื่องของกู ข้อมูลแท้ถูกเอามาเล่าเอามาเล่าไม่ต้องเดาเพราะกูสไตล์กู